สวัสดีค่ะวันนี้มาคุยเรื่อง ความลับการรับเงินจากธุรกิจนะคะ เขาคิดว่ามีความลับด้วยเหรอการรับเงิน เคล็ดลับที่สุดยอดจากการรับเงินจากธุรกิจนะคะ มาดูว่าเคล็ดลับจุดนี้ ทุกคนอาจจะใช้กันอยู่แล้วทุกคนอาจจะทำอยู่แล้ว แต่ว่ามาบอกเคล็ดลับสำหรับบางคน ที่ยังไม่ได้ทำจุดนี้ เคล็ดลับข้อนี้ก็คือ เราทำธุรกิจเราสื่อสารกับลูกค้า สื่อสารกับทุกๆคน การสื่อสารจุดนี้ล่ะ ช่วงเราคุย เราบอกเลยเราสั่งจิตตัวเองเลยว่า คนนี้ล่ะซื้อสินค้าฉัน จำนวนกี่ชิ้นก็บอกไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะ แล้วมันได้ผลแบบนั้นจริงๆบอกเสร็จได้ผลเสร็จ แล้วตอนเขาจะโอนเงินนะคะ มีเทคนิคเคล็ดลับบอกว่าก่อนคุณจะโอนเงิน คุณต้องบอกตัวเองก่อนนะคะว่าคุณโชคดี ให้เงินนี้ล่ะไปต่อเงินต่อทองไหมคุณอีก ไปดูดเงินดูดทองไหมคุณอีก ให้ชวนเพื่อนมาให้คุณอีกคุณบอกเขาแบบนี้ เขาก็จะปลื้มเขาจะชื่นใจ แล้วเขาก็รีบโอนเงินให้คุณเลยค่ะ แล้วบอกเขาด้วยว่า ช่วงโอนเงินน่ะให้เขายิ้มให้เขาสดใสให้เขาร่าเริง เขาจะได้ดึงเพื่อนๆกลับไปให้เขาเยอะมากกว่านั้น พอเราบอกเคล็ดลับจุดนี้เขาแล้ว เขาก็รีบจะโอนเงินเข้ามาให้เราเลยค่ะ แล้วเคล็ดลับของเราก็คือ เราบอกให้เขาโอนแล้วส่งบัญชีให้แล้ว เราต้องไว้วางใจว่าเขาโอนมาให้เราแน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เราอย่าไปกังวลนะว่าเขาโอนหรือเปล่าหรือเขาไม่โอนหรือว่ายังไง ห้ามมีคำถามห้ามมีข้อลังเลสงสัยทุกจุดกับตัวเอง บอกเลยว่าเขาโอนคือเขาโอน ตัดสินใจแน่วแน่แบบนั้น แล้วคุณต้องการทำอะไรคุณก็ไปทำต่อ คุณจะทำเพจต่อคุณจะขายของกับลูกค้าคนอื่นต่อคุณก็ทำต่อเลยค่ะคุณอย่ากังวลจุดนี้คุณบอกเลยว่าเขาโอนให้คุณเขาก็โอนให้คุณ จุดนี้ล่ะมันสำคัญค่ะ แล้วคุณก็จะได้มันแน่นอนแต่ถ้าคุณลังเลสงสัยอยู่ ถ้าคุณลังเลสงสัยอยู่ คนปลายทางเขาก็ลังเลสงสัยเหมือนกัน เขา พลังงานนี้เขาจะส่งไปถึงยังไงไม่รู้เหมือนกัน แต่มันมหัศจรรย์มาก ที่ส่งไปแล้วเขาได้รับจริงๆ เขาก็ลังเลสงสัยจะโอนดีหรือไม่โอนดีประมาณนี้ เป็นเหมือนเราด้วย จุดนี้ล่ะสำคัญสำหรับแบบนี้การเงิน การทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่าง การสื่อสารธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้แบ่งปันแค่นี้ก่อนนะคะ ให้ทุกๆคน ได้รับความโชคดี ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทุกๆคน และก็ตัวเองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ให้คุณรับความโชคดี ให้คุณสมปรารถนาอย่างปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นกับคุณทุกๆวัน สวัสดีค่ะ มายณัทวรีคงวุฒิจีรารัตน์ค่ะ ขอบคุณตัวเองอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณความโชคดีที่ถาโถมเข้ามาให้ฉันทุกๆวัน ขอบคุณเพื่อนมนุษย์ทุกๆคนที่มาฟังไลฟ์ของฉัน ขอบคุณที่ฉันสมปรารถนาทุกประการดัง ที่ตั้งใจไว้ทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ